ผมวันนี้กับผม Joyous tv นะครับแต่ในวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft นะครับผมก็ มาถึงนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า มาขอตัดไม้ก่อนเลย เออท่านผู้ชมครับตอนนี้ มันฝนตกนะครับเพราะฉะนั้นก็ นั่นแหละ แต่ไม่เป็นไรหรอกผมก็จะเล่นไปไปเรื่อยๆทุกคน เราจะเริ่มจากการตัดไม้ก่อนนะครับผมเพราะว่าการตัดไม้นั้นเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดแล้วนะครับผมในวันแรกๆที่เราจะเล่นกันในวันนี้ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดไม้ไปก่อนซึ่งต้นไม้มันซ้อนกันสองต้น โอเค เอาไปก่อนเอาเอาแบบว่าลวกๆลวกๆก่อน คือเราตัดต้นใหญ่ตอนเนี้ยเราไม่ได้ตัดต้นเล็กนะทุกคน ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นต้นใหญ่ไม่ได้ดูเหมือนกันเห็นว่ามันอยู่ใกล้ๆกันเลยตัดนะทุกคน โอเคตอนนี้ก็ ตัดไม้ไปก่อนครับคงไม่มีอะไรหรอกนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเกมไหมนะเพราะว่าเสียงฝนโคตรดังนะทุกคนดังมากเลยผมยังไม่ได้เสียงเกมเลยแล้วเนี่ย เฮ้ยได้อาหาร ขออีกนิดนึงแล้วกันไม้เราต้องการไม้เยอะๆนะทุกคน ผมจะค่อยๆเดินนะทุกคนเพราะว่าการวิ่งตอนนี้เป็นอะไรที่ สุ่มเสี่ยงครับทำให้เราเสีย หลอดอาหารไปฟรีๆนะทุกคนมันทำให้เรานั้นอยู่ยาก เราจะมีแอปเปิลก็เถอะแต่ว่าแอปเปิลก็คงไม่ได้ช่วยอะไรเยอะนะทุกคนต้องเป็นเนื้อสัตว์ไม่ก็เป็นพวกข้าวนะครับผมเรา ก็ต้องปลูกนะครับ มา ตัดหญ้าก่อนทุกคนหาหา seed ไม่ drop เลยโอ้ ทุกคนกว่าผมจะได้ seed ที่ดีแบบนี้ก็ ยากนะจริงๆอันนี้ก็ไม่ได้ดีสำหรับผมเลยซ้ำนะ ผมแบบสุ่มมานานแล้วประมาณสิบห้าสิบหก seed ได้แล้วทุกคนเยอะมาก เดี๋ยว seed แล้วทุกคนในที่สุด สองอันแล้ว ค่อยๆเดินทุกคนไม่ต้องรีบ ไม่ต้องวิ่งนะทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะหิวตายนะครับ ไม่ตายหรอกแต่ว่ามันจะทำให้เราเล่นลากเล่นเล่นลากเล่นยาก เวลาเราเสียเลือดเราจะฮิวไม่ได้ แล้วก็พยายามอย่าเจ็บตัวนะทุกคน เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนนะพวก monster เฮ้ยข้างหน้ามีหมูทุกคนแต่ว่า เรายังไม่ฆ่านะครับเพราะว่า ฆ่าไปตอนนี้ก็คงไม่ได้อะไรนอกจากเนื้อ เดี๋ยวตอนนี้ผมได้เห็ดแดงมาแล้วผมปักเข้าไป ปักที่มันอีกดีโอเคตรงนี้ เฮ้ยแก่น้ำตาลของดี รู้สึกว่าเราจะอยู่แถวๆไบโอมอาคาเชียด้วยนะเนี่ยเพราะว่า อาคาเชียก็อาจจะมีหมู่บ้านนะทุกคนแต่ว่าส่วนตัวผมคิดว่า น่าจะยังไม่มี ตรงนี้น่าจะเกลือเราที่อยู่น่าจะเกลือ โอเค ตึ๊บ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  ข้างหน้าคือตัวอะไร อืม ถ้าจะเดินมาก็ไม่เห็นเจออะไรเลยทุกคน บอกว่าเราหาถ้ำก็น่าจะดีนะตอนนี้ เราจะพยายามไม่ทำให้ตัวเองหิวมากเกินไปนะ มาเดี๋ยวผมตั้งตัวก่อนตรงนี้แล้วกัน มาเราจะเริ่มจากการทำที่ขุดก่อนแล้วก็ขุดลงไปนะฮะทุกคนไม่ต้องสนใจ เฮ้ยโอ้โห ขุดลงมาอย่างซวยวันนี้แม่งซวยจริงๆทุกคนแบบ โอ้ เดี๋ยวผมผม โอเค รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นช้างหนึ่งเลยนะคนเพราะว่าแบบ จริงๆว่าผมขุดไปปุ๊บมันจะกระพริบกระพริบนะแถวเนี้ย เนี่ยบล็อกสองอันนี้น่าจะช้างด้วยกันเอ้ยน่าจะคนละช้าง นะทุกคนผมเดา โอเค เราต้องการหินทั้งหมดสิบประมาณยี่สิบก้อนแล้วกันนะดาบสองขวานสาม โชเวลหนึ่งเป็นหก เออที่ขุดกับขวานดาบโชเวล สามบวกสามเป็นเก้า สามบวกสามบวกสองบวกหนึ่งเป็นเก้าแล้วก็บวกอีกเป็นสิบเจ็ด โอเคได้มายี่สิบสามคิดไปทำไมครับคณิตศาสตร์ปวดหัวตายหายอยู่ดี ว่าทำอะไรก็ทำไปก่อนตอนนี้ มา โอเคผมได้ดาบ แล้วก็ทำ ขวานกับโชเวลแล้วก็ต้องทำจอบด้วยเราต้องทำโฮไปปลูกข้าวด้วยทุกคนเพราะว่าเราเอาเมล็ดข้าวมาแล้ว มา เข้าสู่ยุคหินแบบเต็มตัวอุปกรณ์ครบห้าอย่างภายในเวลาห้านาที ไม่ตัดนะครับผมขี้เกียจ เอาให้ดูเลยว่าผมแบบ แม่งคือของจริง number one number two เออ number one ไม่เกี่ยวหรอกคนโทรศัพท์กากขนาดนี้จะเป็น number one ได้ยังไง ปลูกข้าวเสร็จแล้วครับทุกคน มาผมจัดเตรียมจัดจัดเตรียมจัดเตรียมของก่อน เนี่ยมา เฮ้ยผมว่า เอาไม้ไปเผาในนี้ เอาที่ขุดไปแล้วกัน เราจะได้ชาโคมาเผาต่อไงทุกคน เผาไม้ แล้วเราก็ฆ่าวัวแล้วเราก็จะเอาเนื้อไปไปเผานี่จีเนียสเป็นไงโอ้โหผมแม่ง ผมเล่น Minecraft มาสิบปีนะทุกคนผมพูดจริงๆนะ ผมเออไม่ใช่แล้วอันอันนี้แปลกๆแต่ผมเล่นในคอมอ่ะทุกคน แต่ว่าคอมตอนนี้ผมก็แบบแทบจะเป็นเศษเหล็กแล้วคอมมันกากนะทุกคนมันอยู่มานานแล้วก็เลยกากนะทุกคน คอมเมื่อก่อนผมเล่นอย่างแรงอ่ะแต่นี่มันกากไปแล้ว มันเล่น Minecraft ไม่ไหว เดี๋ยวเราจะขุดขุดอะไรล่ะตัดไม้ก่อนนะเราจะเอาไม้ไปทำเป็นเชื้อเพลิง ทำเป็น charcoal นะครับทุกคน ตอนนี้ก็จะมืดแล้วผมต้องหาแกะก่อนผมจำได้ว่าผมเคยเห็นแกะโอเคนั่นไง ผมไม่มีเหล็กเพราะงั้นผมจะล่าเลยนะผมจะกระโดดเฉาะหัวเลย โอเควันนี้จะแน่นอนสีเหลืองเพราะว่าข้างหน้าเป็นแดด แดดดี้ ไลออน หนึ่งสองสาม โอ้ยชิบหายแล้วจะมืดแล้วน้องโอเค ผมจะตายเปล่ายังไม่รู้เลยวันเนี้ย ผมไม่โอ้โหแม่งแหลกว่ะ โอเค กระตุกกระตุกเฮ้ยวัวเฮ้ยแกะสวย คืนนี้ได้เตียงคืนนี้ได้เตียง กระโดดเฉาะเลยทุกคนตอนนี้เราวิ่งได้แล้วนะเพราะว่า เราน่าจะมีอาหารในไม่ช้านะทุกคน กระโดดเฉาะแม่งเลยทุกคน นี่ไงนี่ไง ไปทำเตียงก่อน ชุบชุบชุบโอเค โอเคทำเตียงทำเตียงผมไม่มีทาง โอเคทำเตียงก่อน เตียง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  โอเค นอนโอเคผ่านคืนแรกมาอย่างชิวชิว ผมไม่ได้ speedrun นะโอเคซอมบี้เกิด แป๊บนึง โอเค ผมเก็บ stick ก่อนแป๊บนึงผมจะเอา stick ไปทำอาวุธ เอ้ยตัดไม่ได้วะมันค้างอะไรนี่ เอ้ยซอมบี้มานี่สิซอมบี้แป๊บนึงแหลกแหลกแหลก อุ้ย สวยโอ้โห นี่มัน number one number ตึงครับผมโอ้โหคืนแรกนี้มันโคตรจะโชคดี หลังจากที่ผมแบบนั่งทรมานกับการสร้างโลกครับผมประมาณสิบห้าโลกนะนี่โลกที่สิบหกแม่งอย่าง แล้วผมก็ได้แครอทมาแล้วทุกคนแม่งอย่างดี ได้ charcoal มา เผาครับผมหนึ่งหนึ่ง charcoal หรือว่าหนึ่ง coal เนี่ย จะเผาได้แปดอย่าง จะเผาได้ทุยจะเผาได้แปด แปดชิ้นนะทุกคน สมมติว่าผมจะเผาเหล็กเนี้ยก็เผาได้เหล็กแปดก็ได้แปดอันแปดชิ้น กินเลยครับผมผมไม่สนใจ โอเคไม่ติดด้วยโอ้โหดวงดีเกินไปละ จริงๆเราฆ่าลามะได้นะทุกคนเพราะว่าเรา นี่เห็นไหมเราเอาหนังนะผมเอาหนังไปทำชุดเกราะได้นะทุกคน อ่าโอเคไม่ดอก มาผมขอตัดไม้ก่อน เพราะว่าเราต้อง ใช้ไม้แน่นอน เราใช้ในการสร้างบ้านในการทำอุปกรณ์ ทำสติ๊กแน่นอนทุกคน ไม้สำคัญอุ้ยลงน้ำแล้วกู น่าจะเป็นทำทำทำเลยล่ะถ้ำใต้น้ำนะทุกคนผมลองดูก่อน หรือว่าจะมีทางให้ผมโอ้มันเป็นถ้ำใต้น้ำมันมี copper ด้วยแต่ผมไม่เอานะ copper ยังไม่จำเป็นสำหรับเราตอนนี้ อืม เฮ้ยข้างหน้ามีถ่านผมเห็นแล้ว ไม่เอาแล้วกันทุกคนมัน อันตรายเกินไปนะผมขอไม่เสี่ยง ผมต้อง แบบ ผมต้องรักษาหน้าในช่องนี้หนึ่งนะทุกคนถ้าเป็น ถ้าไม่อัดคลิปนี้ผมก็เสี่ยงไปละเพราะว่ามันแหลกได้ไม่ใช่หรอกก็เลยต้องเล่น safe นิดนึง โอเคได้มาละ มา เผาเนื้อวัว เราจะมีเนื้อกินแล้วทุกคนโอ้โห สองอันนี้วันที่สอง ฆ่าวัวแม่ ฆ่าวัวแม่นะไม่ใช่ไม่ใช่แม่ เอ้ย drop แต่เนื้อว่ะไม่ drop หนังเลย เกินไปละเกินไปละแถวนี้ก็ดีนะเนี่ย ตะวันหน้า ใช่ไหมน้องวัวอ่าโดดเลยมัน drop แต่เนื้อทุกคน ได้เนื้อมาอีกสี่ เฮ้ยหมู อุดอุด ทำไมครับ ฆ่าหมูอ่ะทุกคน ตาย ได้มาสี่ โอเคตัดไม้หน่อยแล้วกัน โอเค จริงๆวันคืนที่สองเอ้ยจุ้ยจริงๆวันที่สองผมอาจจะลงเหมืองไม่ใช่ขุดขุดแบบขุดถ้ำอ่ะ ขุดลงไปข้างล่างเพื่อที่จะหาของอะไรเงี้ย เฮ้ยข้างหน้าเป็นทุ่งโล่งอ่ะทุกคน แต่มันมีวัวแล้ว เก็บไว้ก่อนผมยังไม่ฆ่าไก่เผื่อไก่มันออกไข่เราจะได้เอาไข่ไปปาใน ในกรงในกรงไก่ ได้เกิดออกมาเป็นไก่ให้ไก่ออกไข่แล้วแล้วก็เอาปลาแล้วก็ปาไข่เข้าในกรงไก่ให้เกิดไก่ออกมาแล้วไก่ก็ออกไข่เอ้ยพอเถอะ จะไก่จะไข่อะไรนักหนาล่ะ ไม้ตรง โอ้ ตอนนี้ผมตัดนี่ผมไม่ได้ตัดนี่หว่าเอาตัดออกแล้วกัน โอเค ถ้าเกิดว่าตอนนี้เราจะมีทอชนะครับผม ขอไม่ได้ โอเคผมจะลงสัก โอเค อย่างที่ผมบอกครับก็คือ หนึ่ง ถ่านหนึ่งหนึ่งก้อนใช้ได้ใช้เผาของได้แปดแปดชิ้นนะ ก็เผาไปนะผม ผมฟังไปสามก็ได้ยี่สิบสี่นะก็แปดสามยี่สิบสี่ แล้วก็เราก็ขุดลงไปข้างล่างเหมือนกูมาสอนเลยคนอื่นเขาเล่นไปกันหมดแล้วไม่ต้องสอนหรอก เขารู้หมดแล้วเออสอนทำไม เอาว่าลงเลยดีกว่าทุกคน ผมยังไม่ได้ค้างของอยู่ของเลยทุกคน ขุดลงไปขุดลงไป ตอนนี้เราอยู่ วาย ห้าสิบนะสามารถสังเกตได้จากมุมซ้ายนะผม ซ้ายบนเป็นเลือดนะแล้วก็ถัดลงมาเดี๋ยวเลือดจะเป็น position กับ replay position คือตำแหน่งที่เราอยู่ครับผม x ก็คือนั่นแหละ x นะครับ x ในทฤษฎีคณิตศาสตร์คืออะไร มันคือนี่ไง เอ ตัวแปรปะเอออันนี้อย่างนี้ เฮ้ย เจอทาน สวยทุกคนเราแม่งสุดยอดว่ะโชคดีเกินไปละ เท่ากับว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องเผาชาโคนะทุกคน ไม่จำเป็นละโอเคตรงนี้มีกาเวลเราต้องปักคอนนะทุกคน เพื่อให้กาเวลมันลงมันลงมาทับ เพื่อให้กาเวลเวลาโดนท็อตมันก็จะหายเป็นบล็อกนะครับผม นี่ประมาณนี้เลยแล้วผมได้ฟินมาแล้วนะผมจำได้โอเคนี่ไง เท่ากับว่าเราสามารถไปประตูทุบประตูเลยเราสามารถไปนรกได้นะทุกคน แต่ผมเล่นสองคืนแล้วกันแล้วก็จบเลยนะแบบไม่ตัดด้วยผมแบบนานๆเลย แบบ ไงมันต้องนานแล้ว Minecraft เนี่ยมันไม่เร็วทุกคน มันคงไม่แบบสิบสิบห้านาทีจบอะมันคงไม่ใช่ มันต้องยี่สิบบวกนะถ้าเล่น Minecraft ต้องยี่สิบบวกทุกคน ผมก็จะเอายี่สิบบวกนะ โรงเรียนแม่งก็เปิดไว้ไวทุกคนโรงเรียนผมเปิดแบบ ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเปิดพฤศจิกาแม่งเปิด แบบตุลาเลยอะ แล้วไม่ใช่ปลายเดือนตุลาด้วย ผมมีเวลาอีกสัปดาห์เดียว จริงๆ สัปดาห์เดียวก็อีกนิดนึงอ่ะผมพูดแค่นี้แหละ เท่ากับว่าการลงคลิปของผมก็ต้องเปลี่ยนไปนะผมหลังจากนี้นะ หลังจากหนึ่งสัปดาห์นี้ก็จะเปลี่ยนไปนะทุกคน เดี๋ยวผมขอแบบลงไปก่อน เป้าหมายของคลิปนี้คือผมขอเหล็ก ผมขอเหล็กผมขอทำที่ขุดเหล็กผมพอเลย ไม่ตัดอะผมแบบขุดไปเรื่อยๆเลย ถามว่าเปิดไวมันก็ดีไหม มันก็ดีนะ ดีที่เราจะได้ไปเจอเพื่อน นะ แล้วก็ ขนาดจะต้องไปเรียน แต่ว่าแบบผมอยากอยู่บ้านเล่นเกมนะมันคือแบบ ผมก็อโลนไงเล่นเกมอยู่คนเดียวชิวๆสบายๆที่คุณจะพังแล้ว โอ้โหเจอ lapis lapis lazuli เอาไปย้อมสีทุกคน แล้วก็ไปทำเป็นบล็อก แล้วก็ไว้แค่ enchant ของ อันนี้คือสำคัญมากๆ โอเค อันนี้สวยมาก โอ้โหทุกคน ฝนตกผมไม่ได้ยินเสียง อันนี้ผมขอโทษเลย อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำรั่วน้ำรั่ว โอเค หลังจากที่เราระเบิดไปนะทุกคน ก็มีซอมบี้เพียบเลยตอนนี้ มาดิ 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 เจอกางเกงมาใส่ด้วยทุกคน กางเกงฟรีใส่ไปก่อน ไปฝั่งไหนดี เจอ lapis อีกแล้ว ว่ายังไม่ไปดีกว่านะ เพราะว่า เฮ้ยผมก็เดินหาเหล็กที่หนึ่งก็ได้ ดูสเกลสเกล ไม่ได้กินข้าวเลยวะเนี่ย กินก่อนกินก่อน เดี๋ยวธนูมาเฉยทุกคน ลูกธนู ธนูมาก่อน มีซอมบี้ มีเหล็กไหมหนู เนี่ย เหล็ก โอ้โหอุ้ย ข้างบน ตรงนั้นมีเหล็ก ตรงนั้นมีเหล็กทุกคน ผมเห็นแล้ว แป๊บนึง กินข้าวก่อน อยู่เลือด ตามปะวะ อีตกใจหมดเลยไอ้สัส ธนูธนูแรงธนูแรง อุ้ยเกือบตายโอ้ยแรงมาก น่ากลัวทุกคนเกมไหมครับเป็นเกมน่ากลัว เดี๋ยวขึ้นไปเตรียมตัวก่อนดีกว่า อย่างนี้ไม่น่าไหว ดาบจะพังแล้วที่ขุดจะพังแล้ว ผมต้องไปทำดาบคนที่ขุดใหม่ก่อน ประมาณนี้ก็โหลดขึ้นไปก่อนนะทุกคน ชิวๆ โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเค ผมว่าทำของเก็บของก็น่าจะดีนะ เพราะว่า ก็เอาเอาไปที่จำเป็นอะ ชุบชุบอ่าปึ๊บปึ๊บอ่านี่ เก็บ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  เก็บ เก็บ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  ไม้เอาไว้ก่อนแล้วกันทานเอาไว้ก่อน นอน ไปทุกคน เตรียมตัวลงไปลุยอีกรอบหนึ่ง วันนี้ต้องได้เหล็กกลับมาเผา เอาคลิปนี้ดีกว่าคลิปนี้ เพราะว่าผมน่าจะเล่นอีก ผมคงไม่เล่นแค่นี้หรอก ไปผมไปไปต่อ ผมจะไปเอาเหล็กมาเผา ไป let's go let's go ขอทอชหน่อย เอ้ยผมมองไปฝั่งนี้บ้างดีกว่า โอ้เยี่ยม ฝั่งนี้จะเหล็กง่ายกว่าอีก หนึ่ง สอง โอเค สวยมาก เพ่ง โอ้โห มีฐานด้วยทุกคน ขุดเลย ชึบ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าไงแบบเป็นหินงอกหินย้อย เฮ้ยผมถึงยิปเลตแล้วอะ เบอร์พละผมไม่รู้ว่าจะเอา copper ไปทำอะไรนะตอนนี้ผมขอยังไม่ขุดแล้วกัน โอเค ผมมีเหล็กทั้งหมดเจ็ดก้อน โอเคข้างล่างมีทองด้วย อุ๊ยดีนะไปเถอะทุกคนหนีดีกว่าอุ๊ยผมโดนยิงไล่แล้ว ผมมาธนูไปเก็บแล้วทุกคน ผมไม่ได้เอามาผมหนีก่อน ไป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  ยาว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 วิ่งยาว ตามไปบอกว่า หนังระทึกขวัญ ไปขึ้นกันทุกคนไปเผาเหล็ก โอเคผมว่าผมไม่จำเป็นต้องทำที่ขุดแล้วผมว่าผมจบคลิปเลยก็ได้ เดี๋ยวผมไปเผาเหล็กแล้วก็จบคลิปเลยดีกว่า จึบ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  ชึบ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  มันฝนจะตกนะใช่ปะเพราะว่าข้างบนเป็นก้อนเมฆดำแต่ว่าตรงที่เราอยู่มัน มันค่อนข้างแห้งแล้งไงสวรรค์หน้าเลยนะเว้ย โอเคเอาเหล็กไปเผา โอเคครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ได้เหล็กมาใช้นะครับผม เอ๊ยยังไม่ได้ใช้นะคลิปนี้แต่ว่าใช้น่าจะใช้คลิปหน้าเนี่ยฝนตกจริงด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีแค่นี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยและในคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรก็ลองติดตามกันเลยเลยคลิปนี้ผมไปละสวัสดีครับ